ดูรีวิวเจ้ายักษ์เขียวนะครับเราดูสีกันก่อน ดูสีโรยน็อตแต่งนะครับ น็อตทอง ด้านขวานะ ดูตำหนินะดูตำหนิ ทีนี้ด้านซ้ายไฟไม่ถึงเราก็ส่องนี้เลย มีตำหนิตรงนี้นะ โอ้ยจริงอะตัวนี้ใช้เป็นเหล็กนูได้นะครับขายตามสภาพนะครับ รถขายตามสภาพนะครับ ไฟหน้า ประมาณนี้นะครับ รถขายตามสภาพเล่ม อย่างเดียวนะครับคันนี้ คันนี้จ้างโอนตรวจนอกที่ร้านรับทำ สามพันห้าร้อยนะครับ นี่เราดูเลขคอแล้วครับเลขเดิมโรงงาน ดูไม่เป็นตามพรรคพวกมาดูได้เลยนะครับเลขเดิมโรงงาน โอ้ยน้ำมันหมดแล้วเนี่ย เลขเดิมโรงงานนะครับอืม โอเค ดูต่อนะครับสตาร์ทไว้ ยี่สิบนาทีแล้วน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับอ่ะตัวใหญ่ชุดสีนะครับชุดสีผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ ทีนี้ มาดูของแต่ง ช่วงหน้าเป็น แอล เอส นะครับ จานหน้า สองชิ้นนะ ดิ้นได้นะครับ บังโคลนหน้า เทปล่านะครับ ปั๊มบนก้านเหรียญ แบมโบ้ไม่น่าแท้นะ ไม่ใสไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะ แผงคอ ZX แล้วนะครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแผงคอแต่งแล้ว โปรยน็อต ฟังเสียงเครื่องดีกว่าจะดับแล้วเพราะว่ามันหนวกหู มันจะหมดแล้วด้วย เสียงเครื่องประมาณนี้ รับได้ค่อยซื้อนะครับ แถม เช็คความร้อนไปก่อนดับเครื่อง ยี่สิบกว่านาทีนะครับความร้อนได้สี่สิบองศานะ เสียงดังเขาเขานอนกัน ของผมเป็นชุมชนใหญ่ด้วย มองไปไหนก็มีแต่บ้านคนนะ นะ มันก็เกรงใจเขานิดหนึ่งนะครับโอเค นี้เราไปดูโครงด้านขวานะครับดูพร้อมกันนะ อ่าสวยปกตินะครับสีแข้งเป็นสี ZX นะ นะครับแล้วก็โปรยน็อตทอง เสื้อเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับคาบูแท้ติดรถ หม้อน้ำพรีเมียมแล้วท่อเป็น DBS นะครับคอควันท้ายปั๊ม เนี่ยปลายไทเทมิเนียมอ่าครับผม งงละเริ่มงงละง่วงละ เกียร์โยงกระทุ้งหลังแบมโบ้สำเนาเนาะข้างหลังก็เป็นด้วง ล้อหลังเป็นล้อคอมอ๋อล้อคอมนะครับสิบเจ็ดและสิบแปดนะครับ จานหลังดุมหลังเป็น แอล เอส นะครับ โชคหลังเป็นแก๊สซี่นะครับ ปรับ หมุนนิ่มเหนือได้ยี่สิบระดับนะครับ มาดูโซ่ โซ่ อาร์ เค สี่หนึ่งห้า โซ่ทองนะครับสเตอร์กึ่ง มันสเตอร์เลดนะ กึ่งนะครับดุมหลังก็เป็นแดดเหมือนกันหน้าหลังเป็นแดดนะครับดุม โชคแก๊สซี่ โอเคเกียร์โยงประมาณนี้ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่ง ทั่วประเทศนะครับ รถแบบนี้คุณต้องจ้างโอนตรวจนอกผมอธิบายนิดนึงนะ รถเนี่ยคุณวิ่งเข้าตลอตรวจไม่ผ่านแน่นอนแต่ทางผมมีคนรับทำนะ คันนี้โอนเปลี่ยนชื่อแอปเปิลโอนเปลี่ยนชื่อป้ายใหม่เล่มใหม่เป็นกทมนะครับ ส่งเอกสารทางไปรษณีย์เนี่ยไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือแถวบ้านมีใครทำให้ได้ก็ลองดูนะครับมีแต่เล่มอย่างเดียวนะคันนี้แจ้งลูกค้านิดนึง แต่ทางผมโอนได้นะทางผมโอนได้นะครับแจ้งไว้เลยโอเค เอาคลิปไปก่อนเดี๋ยวรูปตามมาเราสักครู่ขอบคุณครับ